เนี่ยโอ้ วันนี้น้องเอวา มาสาธิตการออกกำลังกายเหรอครับ ที่อบต.หนองบัวศาลา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เป็นไงไหมคะสนุกไหมคะ ใส่ยากันยุงคายาริแบบสเปรย์เรียบร้อย หมดห่วงเรื่องยุง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วต้องอยู่มาแล้วมาแล้ว
น้องเอวาเดี๋ยวน้องมาเต้นกับเขาไหมลูก เขาจะมาเต้น To be number one กันลูก เดี๋ยวเต้น To be number one ไหมลูก ถามพี่อะพี่เต้นกันกี่โมงคะแก เดี๋ยวหนูจะเต้นด้วยนะคะ
แล้วพ่อมาขายเขาไม่เลยมันเหลือมา
น่าลูกเห็นไหม นี่ พี่กับป้าเขามาเต้นลูก
มาช่วยกันนิดนึงเพราะเดี๋ยวจะมา
อยากเต้นไหมลูก มันเปื้อนลูกนั่งกันพุ่นไป เนี่ย เอาไปทิ้งเหรอคะ ค่ะ